เพื่อเป็นการลดต้นทุนพี่น้อง ผมเอาห้ำมาเจียเพิ่น เอาห้ำมาวางไว้เป็นจุดนั่น เป็นกองเป็นกองไว้เพิ่นก็กินอยู่เด้ล่ะพี่น้อง ลดต้นทุน นี่ก็มากิน อยู่นี่ก็กินนั่นอยู่หันก็กิน เอา เพื่อเป็นการลดต้นทุนก็เลยใส่ห้ำ หลังจากน้ำบกแล้วเพิ่นก็สิเข้าง่ายเองอีกเทื่อหนึ่งดอกบาน นะครับผม นี่คือเอาห้ำมาเกี่ยเพิ่นก็กินหมดอยู่เด้พี่น้อง ผมเจียห้ำมานี่สองมือแล้วเด้นี่มือที่สองมือนี่ หมดอยู่ นะครับผม ก็ยังแต่สิลงจำศีลคันน้ำบ่มาเที่ยวนี่ ก็คือสิแม่นจำศีลเลย อาหารลดต้นทุน มีข้าวผมก็เอาป่นใส่กับข้าวพี่น้องเห็นบ่ เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุน ก่อนเขาสิเข้าไง คือเข้าไงแล้วนี่บ่ต้องเกลี่ยหยัง กบนี่เริ่มเดือน เริ่มช่วง ธันวานี่บ่ต้องเกลี่ยนะครับผม ถ้าเขาเข้าไงแม่นแม่นอยู่ในแอ่งบ่เกลี่ยก็ได้แม่นอยู่ใน บ่อ ปิดคุ้มเขาไว้นั่นเฮ็ดอยู่ในผมเอาไว้ในบ่อ วง วงรถนั่นนะพี่น้องล้อรถนะ ผมก็บ่ได้เกลี่ยเดะล่ะผมแม่พันธุ์ผมสิบกว่าตัว จนขยายออกมาได้เป็น อย่าว่าร้อยซะเป็นหมื่นซะ จะขายไปก็นอกนั่นนะครับนี่ คือผมลดต้นทุนว่าเออ เอาอัน ห้ำมาให้เขาสิกินบ่นอเขาก็กินคือกันพี่น้อง นะครับฮะ ก็คือทิ่มไว้ซื่อๆห้ำนี่บ่ต้องเกลี่ยบ่ต้องอันนั้นมาก เขาจะขึ้นมากินของเขาเอง นะ นะครับอ่ะ นั่นให้ห้ำสองมือแล้วเขากินอยู่พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆคลิปนี้ ให้พี่น้องได้ เรียนรู้ไปนำกันนะครับศึกษาว่าถ้า เฮาลดต้นทุนโดยการให้อาหารพื้นบ้านให้ห้ำห้ำถ้วยมื้อเช้านี่ผมห้ำส่งห้ำถ้วยหนึ่ง แต่ตัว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 นี้มันมีของเก่าเหลืออยู่เขาก็มากินตลอดเอง โดยว่าต้องมาให้อีกนี่มันเหลืออยู่นี่เขาก็สิมากินของเขาเองนะครับผม บ่ต้องให้หลายเทื่อ <laughs> คือห้ำนี่เขาจะขึ้นมากินนั่งโคโมอยู่นี่เห็นแต่ห้อยเขากินนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆคลิปนี่